บ้านนางวิสาขามหาอุบาสิกาผู้ ดูแลพระพุทธศาสนาดูแลพระเจ้าพระสงฆ์นางวิสาขานั้นเกิดอยู่ที่เมืองราชคฤห์นะครับ แล้วก็ได้บรรลุธรรมตั้งอายุเจ็ดขวบ จากนั้นนางก็ได้ไปแต่งงาน ที่แคว้นโกศล โดยที่ เศรษฐี ได้ไปสร้างเมือง พ่อของนางวิสาขานะครับ ไปสร้างเมืองที่เมืองสาเกตนะครับ จากนั้นก็ไป แต่งงานกับลูก ของมิคารเศรษฐี แล้วก็นางก็ได้มาสร้างบ้านหลังนี้ โดยมีพระเจ้าประสงค์มารับบิณฑบาตวันละมากมาย แล้วก็ ห่างจากบ้านนางวิสาขาไป หนึ่งกิโลก็จะเป็นวัดบุพารามที่นางวิสาขาได้สร้างถวาย โดยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อยู่วัดบุพารามนั้นเป็นเวลาหกพรรษา จากนั้นวัดเชตวันที่พระเจ้าอยู่สิบเก้าพรรษา วัดบุพารามนั้นอีกหกพรรษา รวมเป็นยี่สิบห้าพรรษา แคว้นโกศลนั้นมีพระเจ้าเสนทิโกศลนะครับ ในอนาถบิณฑิกเศรษฐี มีนางวิสาขามหาอุบาสิกาผู้ดูแลพุทธศาสนา นั้นก็ถือว่าเป็น เศรษฐีผู้ใจดี เศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ยิ่งใหญ่ ได้ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ ดูแล พระพุทธศาสนา นางวิสาขาก็ได้ เป็นตัวอย่าง มีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แล้วก็เป็นผู้มี ความงามห้าอย่าง เรียกว่าปัญจกัลยาณี มีผมงาม มีในตางาม มีผิวงาม มีฟันงาม และนางวิสาขานั้นเป็นผู้มีบุญมากนะครับ ได้ตั้งความปรารถนาไว้ แล้วก็ได้มาสมปรารถนา แล้วก็นางก็ได้สร้าง โลหะปราสาทที่วัดบุพาราม อันนั้นก็ถือว่าเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ ได้เช้ามาก็นำอาหารไปถวายแต่พระเจ้าพระสงฆ์ช่วงบ่ายก็นำ น้ำปานะ แล้วก็พา อุบาสกอุบาสิกาได้ไปฟังธรรม ตลอดเวลา นั้นก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่เราควรที่จะ เป็นตัวอย่างในเรื่องของ สิ่งสร้างคุณงามความดีที่นางวิสาขามหาอุบาสิกาได้ทำไว้ นั้นเรามาระลึกถึงเศรษฐีหรือว่าผู้ ได้ประสบผลสำเร็จ ก็อยู่ที่การ ปรารถนาอยู่ที่การสั่งสมบุญบารมี สุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญนั้นนำสุขมาให้ เมื่อนางได้ทำบุญทำกุศล เมื่อบุญมันสมบูรณ์บริบูรณ์นางก็มีความปีติยินดี นั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เราได้ มารู้มาเห็นแล้วก็ได้เข้าใจ ในบทบาทและหน้าที่ของอุบาสกและอุบาสิกา ที่นำพาพุทธศาสนานำพา สิ่งที่เราควรที่จะปฏิบัติให้บรรลุ แล้วก็มีความหนักแน่น แล้วก็ได้มีความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาจนยุคปัจจุบัน บุคคลผู้เป็นตัวอย่างให้เราได้มาเป็นสิ่งที่ควรที่จะศึกษา แต่สิ่งสำคัญนางก็นำพาให้ลูกให้หลานได้บริษัทได้เข้าถึง